สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้นะครับพ่อควานได้นำออเดอร์นะครับ ของผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาให้น้องกับน้องทองอินนะครับ นี่นะครับ เป็นหญ้านะครับ เป็นหญ้าหวานๆนะครับ มัดละห้าสิบคะแนนนะครับ ออเดอร์ของคุณพี่นะครับ คุณพี่จุฬาทิพย์นะครับ ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่จุฬาทิพย์มากๆเลยนะครับ ที่สั่งออเดอร์มาให้กับน้องๆช้างนะครับ ตกงานนะครับ นี่วันนี้ก็เอาออเดอร์แรกเลยนะครับ มาให้กับน้องทองอินของเรานะครับจำนวนห้ามัดนะครับ นี่ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับพ่อควานมาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้น้องทานเลยนะครับห้ามัดนะครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณพี่จุฬาทิพย์นะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวปะปะแหมแย่งไม่ได้เลย เดี๋ยวตัดเชือกก่อนปะมุ้ยอึ๊บอ่ะกินเลยนี่นะครับหญ้าหวานนะครับ นะครับ ขอให้พี่จุฬาทิพย์นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ที่ได้บริจาคนะครับ อาหารหวานๆนะครับ ให้กับน้องๆช้างตกงานนะครับ นี่น้องทองอินกวยมูลมาเล่นเปิดหมดเลยนะครับนะครับ มูลของน้องจะทิ้งข้างหลังนะครับ น้องกวยมาเล่นนะครับ น้องช้างจะทานทานดีนะครับ เป็นหญ้าหวานนะครับ แต่พ่อควานไปซื้อมาก็จำนวนแพงอยู่นะครับ เพราะว่าหญ้าเปรียบกับหญ้าลำเนาะหญ้าลำจะถูกกว่านะครับ ตัวนี้มันหวานหญ้าหวานนะครับสำหรับช้างเด็กๆอย่างนี้กินดีมากเลยนะครับ อีกสามมัดนะครับ เดี๋ยวพ่อควานเอาให้น้องทานทั้งห้ามัดเลยนะครับปึ๊บสี่มัดนะครับเหลืออีกหนึ่งมัดนะครับปึ๊บนี่ทานเยอะๆนะครับ สุดหล่อเดี๋ยวพ่อควานจะตัดให้นะครับนี่นะครับแล้วนะครับจำนวนห้ามัดนะครับ ให้น้องได้ทานอย่างอร่อยอร่อยนะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ น้องจะอยู่ข้างทุ่งนานะครับ อยู่กับน้องน้องวัวนะครับเจ็ดตัวนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่จุฬาทิพย์นะครับ ที่เปิดออเดอร์แรกให้เรานะครับ เป็นหญ้าหวานๆนะครับ ส่งมอบให้น้องช้างตกงานนะครับ แล้วพ่อควานก็ต้องไปต่ออีกนะครับ อีกหลายเชือกนะครับ วันนี้พ่อควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ให้กับช่องพลายสีดอคำแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ